สะออนนำแม่ต้าบ่พี่น้อง งามงามอีหลีเด้อ ดอกกุหลาบแม่ต้านะพี่น้อง งามแฮงอีหลีเนาะ ฝนตกใส่เพิ่นก็อยากเฟื่อยได้เนาะพี่น้องเนาะ งามงามพี่น้องเอ้ย ออนซอนเด้ เห็นบ่พี่น้อง งามคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูนี่พี่น้อง แม่ต้าจะให้เบิ่ง เห็นบ่ แม่ต้าสะออนเนาะพี่น้องเนาะ งามแฮง นี่ งามคัก งามคักพี่น้องเอ้ย งามหลาย ออนซอน สีสันก็งามงามเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อ ลมพัดมา แต่ออนซอน นี่พี่น้องเอ้ย งามแฮงอีหลี สิถ่ายแต่ดอกกุหลาบแหละพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง <laughs> นี่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเด้อ งามคักขนาดเลยพี่น้อง ตาออนซอนพี่น้องเอ้ย งามนำแม่ต้าบ่พี่น้อง